สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ดูวิธีการดำนาครับ ดำนาของชาวนาเขาครับวันนี้แต่ก็ มาดูครับท้องทุ่งนานะครับผม บรรยากาศเสียงกบเสียงเขียดครับดูธรรมชาติครับผม ธรรมชาติของบ้านนอกบ้านนาเรานะครับ นี่ตรงนี้แปลงนี้ ยังไม่ไถครับผมไถเสร็จแล้วก็จะพาไปดูว่าอันไถแล้วเสร็จแล้วเป็นไงมั่งนะครับ ดูครับเสียงกบเสียงเขียดธรรมชาติครับเพื่อนๆครับธรรมชาติท้องทุ่งนา เขาทำนะเขาดำนากันแบบไหนนะครับผม ปลูกข้าวครับ เกษตรกรคือกระดูกสันหลังของชาติครับผม นะครับ เห็นไหม อันนี้เขาทำดำเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ดูครับเสียงกบเสียงเขียดมัน เนี่ยเพิ่งทำเสร็จครับเมื่อกี้ ตอนทำก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า เราไม่มีที่ตั้งกล้องนะครับผม เนี่ยเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆแล้วครับเนี่ยปักดำเสร็จใหม่ๆเลยเนี่ยครับ ต้องรออีกเป็นเดือนถึงจะใส่ปุ๋ยเขาจะได้งอกเงยครับงอกงามขึ้น ดูนะครับ บรรยากาศ ท้องทุ่งนาสบายๆครับวันนี้ เปลี่ยนจาก ของเก่าก็มาทำนาครับ น่าจะ ดูบรรยากาศ ดูเสียงได้ยินไหมครับเสียงบรรยากาศสดๆเป็นกบเขียดร้องระงมเลยนะครับ ดู นี่เพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยครับนี่ เสร็จใหม่ๆเลย อันนี้กำลังจะไถครับ เดี๋ยวไปดูที่ไถแล้วนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหน มันก็ลำบากส่วนหนึ่งแหละแต่มันเป็นงาน อาชีพแบบอาชีพของเราไงเราก็ มันความเคยชินแล้วไงมันก็ไม่ถือว่าไม่ลำบาก ดู ตัวนู้นก็ติดหมดแล้วอันนู้นนะเป็นนาหวานนะครับ นาหวานตรงนี้จะดำ เพราะว่าถ้าเราดำมันก็จะได้ผลผลิตก็จะได้เยอะกว่านาหวานนะครับเพราะว่า ดูเวลามันแตกกอเป็นรวงก็จะใหญ่กว่ากันเยอะ ดูนี่ที่สูบน้ำครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ ปลูก ทุกวันนี้ก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าละ แผงโซลาร์เซลล์ ดูนะครับ นี่อุ้ยที่สูบน้ำนะปั๊มน้ำแผงโซลาร์เซลล์ ไม่ต้องง้อไฟฟ้าก็ได้นี่เตรียม พื้นที่ไว้นี่เสร็จแล้วนี่ ไถเรียบร้อยเตรียมปักดำเลยนะครับผม ถ้ามี ที่ตั้งกล้องก็จะถ่ายให้เพื่อนดู ยังเหลืออีก1 2 3แปลงครับก็จะเสร็จ ดูทางโน้นก็หวานเสร็จแล้ว แปลงนี้ก็น่าจะวันนี้ก็น่าจะเป็น แปลงสุดท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจรับชมครับผมขอบคุณครับ